ครั้งนี้นะครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมเนี่ยจะได้ส่งนกไปที่ต่างจังหวัดนะครับทุกคนครับ เพราะว่าผมไม่เคยส่งนกไปไกลเลยนะครับทุกคนครับ อย่างมากก็ในตัวเมืองเชียงรายนะครับทุกคนครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะที่ผมเนี่ยได้ทำการลงคลิป ราคานกที่บุญแก้วฟาร์มนะครับ แล้วก็มีคุณน้าท่านหนึ่งนะครับ ได้ทักมาที่เพจบุญแก้วฟาร์มนะครับทุกคนครับ แล้วก็ได้ขออุปการะน้อง3ตัวนะครับทุกคนครับ ตอนแรกแม่ของผมเนี่ยไม่กล้าส่งนะครับ เพราะว่า กลัวน้องที่เดินทางไปต่างจังหวัดครับ จะ ไปไม่ไหวนะครับทุกคนครับ และทีเนี้ยผมกับแม่ของผมเนี่ยก็ได้ทำการหาข้อมูลขนส่งสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วทีนี้ก็เจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับ และทีเนี้ยรถเนี่ยก็จะออกตอนประมาณ1 ทุ่มนะครับทุกคนครับพอไปถึงเนี่ยก็จะมาประมาณ ตี 3ถึงตี 4นะครับทุกคนครับ ผมว่าครับนกเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ เพราะถึงตอนนั้นก็คงจะ โอ้ยจะลงแล้วทุกคนครับ นก3ตัวที่คุณน้าเลือกไว้เลยนะครับ นั่นก็คือ ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับคือนกฟอร์พัสที่จะย้ายบ้านนะครับ คู่นี้เลยครับเป็นสี Grey Blue แล้วก็ American White นะครับทุกคนครับ สวยและน่ารักมากๆเลยนะครับทุกคนครับ นี่นะครับน้องสีเหลืองตัวนี้เลยนะครับ ที่จะได้ย้ายบ้านนะครับทุกคนครับ น่ารักไหมครับทุกคนครับตาใสแบ๊วเลยนะครับทุกคนครับ แล้วบ้านที่น้องเขาเนี่ยจะได้ไปอยู่นั่นก็คือ บ้านพักจันทราจังหวัดพิษณุโลกครับ บ้านพักจันทรามีทั้งเป็นแบบบ้านหลังและห้องแถวครับ บ้านสวยงามสะอาดน่าอยู่นะครับ บ้านพักจันทราอยู่ติดกับศูนย์วิจัยข้าว ศูนย์วิจัยสัตวแพทย์ แล้วอยู่ใกล้วิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธรด้วยครับ ใครที่อยากจะได้บ้านเช่าเป็นแบบรายเดือนที่จังหวัดพิษณุโลก ก็มาที่บ้านพักจันทราได้นะครับ เจ้าของใจดีมากด้วยครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้เตรียมตะกร้าไว้ให้น้องเขาเนี่ยอยู่ด้วยนะครับทุกคนครับ ทุกคนอยากจะรู้ไหมครับว่า ในเนี้ยมีอะไรให้น้องเขาได้กินบ้างนะทุกคนครับ นี่เลยนะครับ อย่างแรก millet spray นะครับ อันนี้ก็จะเป็นธัญพืชนะครับ ก็เอาไปให้น้องเขาเนี่ยแทะกินนะครับเผื่อ สะดุ้งตื่นตอนอยู่ในรถนะครับ แล้วก็โอ้ยมีอะไรกินบ้างนะ ก็จะเจอ millet spray เลยนะครับทุกคนครับอ่ะ ต่อมานะครับก็เป็นข้าวโพดนะครับข้าวโพดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเอาไว้ใช้แทนน้ำได้นะครับ ทุกคนครับ เพราะว่า ในข้าวโพดเนี่ยตอนผมกินแล้วมันแบบว่า มีน้ำอยู่ด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะแทนได้นะครับ ทุกคนครับ ที่ผมเนี่ยไม่ใส่น้ำไป เพราะว่าเวลาเดินทางเนี่ยครับ ก็บางทีก็จะเป็นทางขรุขระบ้างทาง ชันบ้างอย่างนี้นะครับ ทุกคนครับ ก็เลย คิดว่า น้ำเนี่ยน่าจะหกนะครับ ทุกคนครับ เลยใส่ข้าวโพดให้ไปแทนนะครับทุกคนครับ ครั้งนี้นะครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมเนี่ยจะได้ส่งนกไปที่ต่างจังหวัดนะครับ ทุกคนครับ เพราะว่าผมไม่เคยส่งนกไปไกลเลยนะครับทุกคนครับ อย่างมากก็ในตัวเมืองเชียงรายนะครับ ทุกคนครับ โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้อยู่ในโรงเรือนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะให้น้องเขาเนี่ยเข้าไปในตะกร้าเลยนะครับแล้วก็เตรียมย้ายบ้านนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับถึงจุดรับฝากสัตว์เลี้ยงนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปที่รถขนส่งนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับมาลุ้นกันว่าน้องเขาเนี่ยจะไปถึงปลอดภัยดีหรือเปล่านะครับทุกคนครับ ตอนนี้นะครับคุณน้าเนี่ยก็ได้ส่งข่าวมาบอกผมนะครับว่า น้องเขาเนี่ยไปถึงได้แบบปลอดภัยเลยนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ก็ร่าเริงดีนะครับ ทุกคนครับอ่ะทุกคนครับดูเลยครับ ตอนนี้นะครับน้องทั้ง3ตัวเนี่ยก็ได้ทำการปรับตัวกับเพื่อนใหม่ที่บ้านพักจันทราอยู่นะครับ ทุกคนครับ อีกไม่นานนะครับ น้องๆทั้ง3ตัวเนี่ยก็น่าจะเข้ากับเพื่อนได้ดีนะครับ ทุกคนครับ เห็นว่าเพื่อนๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ทุกคนครับ ใครนะครับที่อยากจะได้นกจากฟาร์มของผมนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ ถ้าคุณลุงเขาเนี่ยส่งถึงนะครับ ผมเนี่ยก็จะทำการจัดส่งไปให้ทุกคนเลยนะครับ ทุกคนครับ ถ้าอยากได้ติดต่อมานะครับ ทุกคนครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย